สวัสดีครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พบกับ เพจช่างบาสขายอะไหล่ Sonic มือสองครับ รีวิว Sonic สีแดงนะครับ สตาร์ทมือนะครับคันนี้สีแดงตรงเล่มตรงรุ่นนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ป้ายมีนะครับ รถจัดสภาพใหม่ๆทั้งคันนะครับ เครื่องเดิมนะครับ มาจากเจ้าของเก่านะครับ ตรวจเช็ค อ่าตรวจเช็คอะไร แล้วก็ตรวจเช็คภายในให้นะครับวันนี้ ก็เครื่องยังโอเคนะครับ ลูกเดิมในไซส์นะครับ นี่นะครับน็อตเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับวันนี้จะ เก็บสภาพทำเดิมเป็นทรง standard โรงงานนะครับ อันนี้หมดเยอะครับ หมดเยอะเพราะว่าเก็บสภาพภายนอกครับชุดสีเบิกให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ไล่ลงมาครับ ตั้งแต่หน้ากากหน้านะครับชุดโคมไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นแท้ติดรถนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เพราะของแท้มันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นผมไม่เปลี่ยนให้นะครับ ก็มีรอยนิดนึงครับโคมไฟหน้าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ตามอายุครับ แต่ว่ามันจะสว่างดีกว่าของเทียมนะครับ ก็ อ่า อันนี้ก็ ความ อะไรล่ะ ข้อดีของมันนะครับ ที่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าของเทียมมันก็แค่ใสแต่ว่าใช้งานจริงมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถก็ทำเป็นทรงใช้งานครับ ก็ เก็บสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับกินคลีนนะครับสวยๆ ล้อเบิกใหม่นะครับซี่ลวดเบิกขึ้นให้ใหม่ สีฝาเครื่องทำสี สองเค นะครับ น็อต เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับอ่า เบรกหน้าหลังเหมือนเดิมครับไล่เช็คระบบให้ใหม่หมดนะครับ ช่วงล่างนะครับ ระบบเบรกโช้คหน้านะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ชุดสเตอร์หน้าหลังนะครับ เป็นตาพระอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ เก็บให้ใหม่นะครับ คันเกียร์เดิมนะครับ เบ้าก็ใช้งานได้นะครับ นิดๆครับ ไม่หลวมมากนะนะครับ บังโซ่อะไรอยู่ครบนะครับอลองโซ่ ยางรองสวิงอาร์มก็เบิกใหม่เป็นของแท้นะครับ แล้วก็บังโซ่เป็น แท้ติดรถบิ้วให้นะครับน็อตก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับน็อต รายละเอียดเยอะครับคันนี้ สวิตช์กุญแจก็เบิกใหม่นะครับ เบาะก็เป็นเบาะแท้นะครับทำให้ใหม่นะครับ เป็นทรงเดิมนะครับ อันนี้จิปาถะรายละเอียดอื่นๆเนี่ยทำเดิมก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว ชุดสีเบิกให้ใหม่คอนโซลกลางอันนี้ แท้นะครับ แท้ติดรถพวกนี้ก็แท้ติดรถนะครับ โครงทำสีใหม่ ระบบเป็นคาบูเดิมนะครับสุญญากาศนะครับรู้ๆกันอยู่โซนิกนะครับ แต่แก้ไขตรวจเช็คปัญหาเรียบร้อยสตาร์ทง่ายเครื่องเย็นสตาร์ทง่ายอัตราเร่งดีนะครับ ระบบไฟติดครบ แต่ดังไฟเลี้ยวติดไมล์ขึ้น ความร้อนขึ้น เกจน้ำมันขึ้นนะครับอันนี้คือเดิมก็ต้องแบบใช้งานได้ครบจริงๆนะครับ กระจกใส่ให้นะครับกันตกก็มีรอยนิดๆนะครับไม่เป็นไร พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ควบอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆอ่ะฟังเสียงเลย สตาร์ทง่ายนะครับ สายเร่งก็เบิกให้ใหม่นะ พวกเนี่ยน็อตตั้งคลัตช์อะไรโอ้เยอะแยะอ่ะฟังเสียงเลย จิปาถะไล่ไม่หมดหรอก อ่านะครับ เครื่องโอเคเงียบนะครับ คลัตช์ย้ำให้ใหม่นะครับ ดูอัตราเร่งนะครับ เป็นคาบูเดิมนะครับ ปกติมันจะ เร่งยากแล้วก็ลงช้านะครับ อันนี้ นี่นะครับ ติดมือนะครับขับสนุก ไฟท้ายติด ไฟเบรกติดนะครับ นี่นะครับ เครื่องเงียบนะครับ ท่อก็เป็นท่อแท้นะครับ ท่อแท้ อ่าอันนี้ผมเอาไส้ออกให้แล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ให้มันโล่งนะครับ เดี๋ยวมันอั้นนะครับ เบรกหลังเลื่อนๆนะครับ อ่าพอเบรกก็เปลี่ยนให้ใหม่ ปั๊มแท้ ไฟต่ำไฟสูงติด ไฟเลี้ยวติดนะครับ อ่าไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แต่ดังนะครับ ไฟท้ายนะครับ อ่าสตาร์ทขาก็สตาร์ทง่ายนะครับ ใครที่ชอบแนว hardcore อ่าชอบความรุนแรงว่างั้นเถอะ นี่นะครับ สตาร์ทง่ายครับ ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมตามสไตล์ร้านเรา เราเก็บให้ใหม่นะครับ อันไหนที่เราไม่ชอบ นี่นะครับ สภาพสวยครับ โอเคมาก คันนี้มันชุดสีมันเบิกให้ใหม่ทั้งคันนี่แหละ งบมันบานปลายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าลูกค้าก็ได้ชุดสีใหม่นะครับ สวยมาก